พร้อมกับตัวเจนไฟนะครับที่เป็นแบบน้ำมันก็จะมีมาให้เราสามารถเลือกใช้ได้ทั้งไฟฟ้าและน้ำมันนะครับด้านบนเป็นที่นอนนะครับพร้อมกับมีช่องนะครับเป็นแบบมูนรูฟนะครับภายในกว้างมากๆดูครับเราสามารถที่จะเข้ามาอาบน้ำในนี้นั่นคือกระจกมองข้างที่ต้องยื่นยาวออกมานะครับเพราะว่า
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked.
และนี่เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับสำหรับที่ตัว All New Hilux Champ นะครับถูกออกแบบมาให้เป็นรถมอเตอร์โฮมนะครับที่หรือเป็นรถในเชิง private convention นะครับที่เป็นรถดัดแปลงในเชิงส่วนบุคคลนั่นเองครับเดี๋ยวพี่เอกจะพาไปชมในคลิปนี้ครับและในตัวของ All New Hilux Champ คันนี้ครับจะมีอะไรบ้างไปชมกันเลยครับ
I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go.
และเดี๋ยวเรามาดูด้านหน้านะครับเราจะเห็นนะครับว่าคันที่เขาถูกจับมาตกแต่งเป็นตัวมอเตอร์โฮมเนี่ยใช้ในตัวรุ่น สองจุดสี่ ลิตรดีเซลนะครับแต่เป็นฐานล้อยาวนั่นเองครับโดยด้านหน้าถูกออกแบบนะครับเราจะเห็นว่ากันชนนะครับกระจังหน้านะครับจะมากับสีดำด้านและไม่มีในเรื่องของการใช้สีเลยนะครับอันนี้ไม่มีมาให้และมาชุดโคมไฟนะครับก็จะเป็นไฟแบบไฮโดรเจนนะครับเป็นหลอดไส้สีเหลืองนะครับพร้อมไฟหรี่ก็จะอยู่ด้านในไฟเลี้ยวถูกแยกออกมานะครับคราวนี้ตัวกันชนล่ะตัวกันชนนะครับก็เป็นกันชนปกติอยู่แล้วนะครับที่ถูกแยกออกมาแบบสามชิ้นนะครับมีมาให้แบบนี้โดยหน้าตาเนี่ยจะเหมือนเดิมอันนี้จะยังไม่ได้เอาไปตกแต่งเพิ่มเติมนะครับเอาละเดี๋ยวเราไล่มาดูด้านข้างรถกันดีกว่าครับและเมื่อมาดูด้านข้างครับเราจะเห็นนะครับว่าเขาเลือกใช้เป็นล้อขนาดสิบห้านิ้วจากเดิมๆเป็นสิบสี่นะครับพร้อมกับยางนะครับที่ให้มาเป็น สอง สอง ห้า เจ็ด ห้า อาร์ สิบห้า โดยในชุดนะครับในตัวช่วงล่างด้านหน้ายังเป็นแบบอิสระปีกนกคู่นะครับระบบดิสเบรกให้มาเหมือนเดิมนะครับการตกแต่งยังเหมือนเดิมเลยนะครับไม่มีอะไรมากแต่จุดที่พิเศษแตกต่างไปจากในรถปกตินั่นคือกระจกมองข้างที่ต้องยื่นยาวออกมานะครับเพราะว่าในตัวของมอเตอร์โฮมที่เราถูกตกแต่งด้านหลังมันมีการขยายด้านกว้างขึ้นนะครับเราจะเห็นเลยว่าตัวกระจกมองข้างก็เลยต้องขยายออกมาครับผมและเมื่อเรามาดูด้านข้างของตัวรถนะครับเราจะเห็นนะครับว่ามีการออกแบบนะครับขนาดใหญ่ต้องบอกเลยว่าโหเต็มพื้นที่มากๆคันนี้น่าสนใจจริงๆโดยตัวหลังคานะครับที่เป็นออนิ่งเนี่ยสามารถจะเป็นแบบไฟฟ้านะครับก็คือสามารถที่จะเปิดนะครับสั่งเปิดปิดไฟฟ้าได้อย่างที่เห็นนะครับเราจะเห็นว่ามีตัวกระจกด้านข้างแบบนี้มาให้นะครับแล้วเราจะมีระบบในเรื่องของนะครับการเก็บอุปกรณ์นะครับช่องเก็บอุปกรณ์ต่างๆมีมาให้ นะครับแล้วก็ในเรื่องของการใช้แบตเตอรี่นะครับใช้แบตลิเธียมนะครับมีมาให้เหมือนกันและพร้อมกับด้านบนหลังคาก็จะมีในเรื่องของตัวแผงโซลาร์เซลล์รับแสงเพื่อชาร์จไฟเข้ามาด้วยเช่นกันนะครับและประตูทางเข้านะครับก็จะอยู่ด้านข้างของตัวรถนะครับมีสวิตช์ปลั๊กมาให้นะครับมีด้ามที่ตัวนี้เป็นด้ามพยุงในการปีนขึ้นไปตัวบันไดถูกแอบซ่อนอยู่ด้านในและเวลาใช้งานนะครับเราก็สามารถที่จะยื่นนะครับออกมาแบบนี้ได้โดยรถคันนี้สามารถความจุอยู่ได้ถึงห้า สี่ถึงห้า คนเลยทีเดียวนะครับนี่แล้วคราวนี้เรามาดูด้านท้ายกันนะครับเราจะเห็นเลยนะครับว่าถูกออกแบบมีขนาดใหญ่มากๆไม่น่าเชื่อนะครับว่าตัว All New Hilux Champ ที่เราเห็นดูตัวฐานกว้างอยู่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย มิลลิเมตรนะครับจะสามารถจะต่อตู้มอเตอร์โฮมได้ใหญ่โตขนาดนี้เลยนะครับเราจะเห็นว่าการออกแบบนะครับมีความสูงนะครับด้านบนมีกล้องมาให้มีบันไดนะครับที่เราจะปีนด้านบนนะครับสามารถปีนบันไดได้และยังสามารถที่จะแขวนในตัวจักรยานด้านหลังได้อีกนะครับตัวชุดไฟท้ายออกแบบเป็นลากยาวลงมาแบบนี้เลยนะครับทรงยาวเหลี่ยมด้านล่างมีไฟสปอตไลท์มาให้นะครับและที่สำคัญครับกล่องเก็บอุปกรณ์ครับต่างๆนะครับจะถูกซ่อนอยู่ด้านในนี้นะครับพร้อมกับตัวเจนไฟนะครับที่เป็นแบบน้ำมันก็จะมีมาให้เราสามารถเลือกใช้ได้ทั้งไฟฟ้าและน้ำมันนะครับอันนี้ก็สามารถจะถูกแขวนไว้อยู่ด้านหลังและที่สำคัญครับเวลาเราไปแคมป์ที่ไหนและที่นั่นนะครับมีให้เราสามารถลากปลั๊กไฟได้ก็สามารถเอาปลั๊กไฟมาเสียบตรงนี้นะครับแล้วก็เชื่อมต่อไปกับไฟของสถานที่ที่เราพักผ่อนนั่นเองครับในตัวรถเองเนี่ยมีห้องน้ำเหมือนกันนะครับก็จะมีในเรื่องของการถ่ายเทมูลของเสียต่างๆของเรานั่นแหละครับจะถูกแพ็กเกจถูกซ่อนอยู่ตรงนี้เราก็สามารถที่จะเอาออกมาแล้วไปทิ้งได้นะครับมีห้องน้ำในตัวและด้านนี้ครับจะเป็น spare แบตเตอรี่ครับก็จะมีแบตเตอรี่สำรองครับถูกซ่อนไว้อยู่ด้านบนตรงนี้เช่นกันส่วนหนึ่งที่อยากจะต้องให้เห็นนะครับว่าตัวรถเนี่ยพอเราถูกดัดแปลงให้มาเป็นรถบ้านแบบนี้หรือมอเตอร์โฮมแบบนี้ครับ ด้านหลังล้อนะครับยังเป็นแบบกระทะล้อนะครับเขาเลือกที่จะผ่านะครับเพื่อให้มีฐานล้อที่กว้างขึ้นนั่นเองแต่ระบบเบรกยังเป็นน้ำเบรกเหมือนเดิมในชุดของช่วงล่างตัวแหนบนะครับยังมีการใช้แหนบเหมือนเดิมแล้วมีการเสริมแหนบเข้าไปเพื่อรองรับน้ำหนักบรรทุกเพิ่มเติมด้วยนั่นเองครับเอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อดีกว่าครับและเดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในกันเลยดีกว่านะครับเปิดประตูประตูอยู่ด้านข้างแบบนี้นะครับเปิดออกมาปุ๊บเราจะเห็นนะครับว่าจะมีถังขยะนะครับถูกซ่อนไว้อยู่ในตำแหน่งที่ไม่ต้องไปเกะกะพื้นที่ภายในนะครับมีม่านให้ด้วยนะครับเห็นไหมและบันไดนะครับในการก้าวขึ้นไปนะครับอ้าวตามมาดูกันครับและเมื่อเข้ามาดูภายในครับเราจะเห็นเลยว่ามีความกว้างขวางมากๆด้านบนเป็นที่นอนนะครับพร้อมกับมีช่องนะครับเป็นแบบ moonroof นะครับนอนดูดาวได้เลยโหแบบ first class มากๆนะครับเราสามารถจะมีตำแหน่งในการนอนซึ่งเราสามารถนอนตรงนี้ได้ถึงสองคนนะครับและตัวเบาะนะครับในตัวห้องที่เป็นเหมือนห้องรับแขกตรงนี้ก็สามารถที่จะนอนได้นะครับปรับนอนได้รวมแม้กระทั่งด้านข้างแบบนี้นั่นเองมีที่พักเท้ามาให้นะครับเราสามารถที่จะแบบโอ้โห มีความสุขเดินทางไปแบบทั่วโลกทั่วประเทศได้อย่างสบายเลยนะครับและเราจะเห็นด้านบนนะครับจะมีในช่องเก็บของนะครับเก็บเสื้อผ้าต่างๆได้อีกนะครับอุปกรณ์สามารถจะมีช่องเล็กช่องน้อยนะครับพร้อมกับไฟที่เป็นแบบ แอล อี ดี มาให้แล้วครับในแพ็กเกจนะครับสำหรับใครที่สนใจเนี่ยจะมีโทรทัศน์มาให้มีแอร์มาให้แอร์สามารถทำงานแยกได้เลยนะครับเราสามารถจอดแล้วก็เปิดแอร์ได้อย่างสบายไม่จำเป็นต้องสตาร์ทรถเลยนะครับและเราจะมาเห็นนะครับว่าด้านล่างตรงนี้นะครับสามารถจะเชื่อมต่อกับคนขับเราสามารถพูดคุยกับคนขับและคนนั่งนะครับเราอาจจะให้เพื่อนๆนั่งด้านหลังนะครับแล้วก็ตัวคนขับแล้วก็ตัวอาอาจจะเป็นแฟนอาจจะเป็นเพื่อนนั่งเป็นเพื่อนกันไปคุยกันไปแบบนี้ได้เลยนะครับคราวนี้เรามาดูครับการมาแคมป์ในมอเตอร์โฮมส่วนสำคัญนั่นคือในเรื่องของห้องน้ำครับอยู่ๆเราปวดหนักปวดเบาทำไงครับนี่เราสามารถเปิดตู้โอ้โหภายในกว้างมากๆดูครับเราสามารถที่จะเข้ามาอาบน้ำในนี้นะครับมีฝักบัวมาให้นะครับโอ้โหมีกระจกบานใหญ่นะครับมีที่ฉีดล้างนะครับมาให้พร้อมกับโถส้วมมาให้อย่างที่เมื่อกี้นี้เราพาดูข้างนอกครับที่จะเป็นอุปกรณ์ในการที่เราสามารถเอาไปทิ้งนะครับถ้าเกิดสมมุติว่าเราถ่ายหนักถ่ายเบานะครับก็จะมีอุปกรณ์เนี่ยดีมากๆไฟห้องน้ำใหญ่โตมากเลยครับดูดิโอ้โหนี่สมมตินั่งครับสมมตินั่งนั่งไม่ชินเหมือนกันเลยนะฮะอันนี้ว้าวมากๆนะครับสำหรับตัว All New Hilux Champ คันนี้นะครับและเมื่อเราเข้ามาดูภายในนะครับเป็นคนขับกันบ้างครับต้องบอกว่าตัวรถคันนี้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตรดีเซลนะครับแต่เป็นเกียร์ธรรมดาอ่าเราสามารถเลือกเป็นเกียร์อัตโนมัติได้นะครับแต่ค่าตัวมูลค่าคันนี้ก็อาจจะต้องเพิ่มเติมขึ้นมาเราจะเห็นนะครับมีด้ามเบรกมือนะครับอันนี้เหมือนเดิมนะครับเหมือนที่เราพาไปดูในหลายๆคลิปที่ผ่านมานะครับคราวนี้จุดหนึ่งที่พิเศษครับคือด้านบนครับคันนี้ถูกดัดแปลงโดยการเฉือนหลังคาออกไปเช่นกันครับหลังคาไม่มีนะครับเราจะเห็นเลยว่าอุ๊ยนี่คือโช้คอัพอะไรเราสามารถแบบนี้ครับเราสามารถที่จะปีนนะครับเราพับอันนี้ขึ้นไปด้านบนนะครับเป็นโช้คเราสามารถจะก้าวนะครับเข้าไปด้านหลังก็ได้หรือคนด้านหลังสามารถที่จะเข้ามาตัวด้านหน้าแบบนี้ได้เลยนะครับโดยเราสามารถจะมีม่านแบบนี้ครับปิดไว้นะครับเป็นแม่เหล็กยึดนะครับเพื่อไม่ให้กวนนะครับหรือเราอาจจะให้ข้างหลังมีความสงบนะครับเราอาจจะอยากขับรถคนเดียวก็ปิดแบบนี้ได้เลยถือว่าดีมากๆนะครับและเราเห็นนะครับการตกแต่งในเรื่องของกระจกมองหลังแบบนี้นะครับก็จะเป็นในเรื่องของกล้องนะครับก็จะเชื่อมต่อในกล้องหลังมาให้เพราะว่าพอรถใหญ่ๆแบบนี้เราไม่สามารถจะมองเห็นในตำแหน่งด้านหลังนะครับก็ต้องใช้กล้องนั่นเองแต่จุดหนึ่งที่เราจะเห็นนะครับในกระจกมองข้างที่เมื่อกี้เราให้ดูนะครับมีความยื่นยาวพอเรามองออกไปครับเราจะเห็นเลยนะครับว่าเราสามารถมองไปเห็นด้านท้ายได้อย่างชัดเจนครับนี่ต้องบอกเลยว่า ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งนะ น่าสนใจมาก ๆสำหรับตัว Hilux Champ คันนี้ครับ ปิดท้ายนะครับ เพื่อน ๆ มีความคิดเห็นยังไงก็พิมพ์คอมเมนต์กันมาบอกกันด้วยนะครับ ว่าชอบไม่ชอบแบบไหนและเรามาลุ้นราคากันครับว่าคันนี้ราคาจะเท่าไหร่ เพราะเราต้องบอกเลยนะครับว่ารถบ้านที่เป็นแบบมอเตอร์โฮมเนี่ยถ้าเป็นในตัว Hilux Revo ไม่ว่าจะเป็นในรุ่นของนะครับในตัวที่เป็นในตัว Hilux Revo ที่เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ หรือเป็นเครื่องยนต์ สองจุดแปด ลิตรนะครับที่มีมูลค่าตอนนี้นะครับต้องบอกเลยว่าราคาค่าตัวถ้าทำแบบนี้นะครับอยู่ที่ สอง ล้านกว่าบาททั้งนั้นเลย หรือแม้กระทั่งค่าตัวรถนะครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง ล้านต้นๆ นั่นเองครับแต่พอมาเป็นในตัว All New Hilux Champ คันนี้นะครับมาลุ้นกันครับว่าถ้าเรามาต่อเติมแบบนี้แล้วนะครับค่าตัวของเขาจะอยู่กี่บาท ใครที่ชมมาถึงตอนนี้นะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับพี่เอ๋และทีมงานเล่าเรื่องรถของเราด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าพี่เอ๋จะพาเพื่อนๆไปชมกับเรื่องราวรถอะไรก็ฝากติดตามครับวันนี้ต้องขออนุญาตไปแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go.
ไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อด้วยค่ะ